เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 25 ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เป็นโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 คู่ที่น่าสนใจเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 10 จะรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม อาร์เซนอลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัด ขณะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะรวดมา 5 นัด ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของทั้งสองทีมเจอกันมา 178 นัด อาร์เซนอลทำได้ดีกว่าชนะไป 86 นัด ขณะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 49 นัด และเสมอกันมา 43 นัด ความพร้อมเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเบนฟิก้ามา 1-1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะผลงานในลีกล่าสุดชนะลีดส์ยูไนเต็ดมาได้ 4-2 เกมนี้จะขาดเพียงโทมัสปาเตที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ แต่จะได้คีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายตัวเก่ง ฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามในเกมนี้ เช่นเดียวกับตัวหลักอย่างกรานิตซาก้า มาตินโอเดกาด ดาวิดลุยส์ และเอมิริกโอบาเมยอง ขณะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มร้อนแรงนัดล่าสุดชนะเอฟเวอร์ตันมาได้ 3-1 พร้อมเป็นการคว้าชัย 17 นัดติดรวมทุกรายการ เกมนี้ต้องลุ้นความฟิตของอิลคายกุนโดกันกองกลางที่กำลังท็อปฟอร์มหลังมีปัญหาอาการเจ็บโคนขาหนีบฟิตสมบูรณ์กลับมาลงสนามได้ รวมไปถึงรูเบน ดิอาส ฟิลโฟเดน กาเบรียล เชซุส และราฮิม สเตอร์ริงก็พร้อมสำหรับเกมนี้ สำหรับเกมนี้ฟอร์มทั้งสองทีมต่างกันสุดขั้วแม้อาร์เซนอลจะได้ลงเล่นในบ้านแต่ผลงานยังไม่ดีนัก ต่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มสุดหรูชนะมา 17 เกมติดต่อกัน พร้อมยังทิ้งอันดับที่ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 10 คะแนน และยังได้ตัวหลักหลายรายหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง เกมนี้คาดว่าอาร์เซนอลคงไม่คิดมาเปิดหน้าแลกอย่างแน่นอน เพราะแดนหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวสูง อาร์เซนอลอาจจะมารับและรอโต้กลับ เพราะแนวรุกปืนใหญ่ก็มีความเร็วจัดจ้านทั้งซ้ายและขวาที่เราเห็นอยู่บ่อยครั้ง จุดเปลี่ยนเกมนี้อีกจุดอาจเป็นแดนกลางที่ใครจะเก็บบอลได้มากกว่าและคุมจังหวะฟุตบอลได้ รวมไปถึงกองหน้าที่ใครจะเฉียบคมกว่ากันในจังหวะสุดท้าย อย่างไรก็ดีเกมนี้ยังมองว่าแท็กติกรวมถึงฟอร์มการเล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่าพอสมควร และจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์จะมีกว่า 1 เม็ดแน่นอน ขณะอีกคู่ที่น่าติดตามเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 17 ของตาราง เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมั่นใจหลังโชว์ฟอร์มโหดมาในยูโรปาลีกเลยมองว่านัดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะไปได้ แต่อาจได้แค่เฉือนหวุดหวิด